ครับพี่น้องเอ้ย มีนี่เมนูหอย นั่งแกะกันนี่พุ่นทั้งกระย่างหอย เฮียนบ่มีพี่น้อง <coughs> พี่มานั่งอยู่พี่ย่างหอยครับไม่ยักบาทครับไม่ยักบาทครับ
สามไม้สิบ โอ้ยลำบากเกินบ่ได้บ่ได้
มึงพี่น้องเอ้ยพี่
สามไม้
มึงเอ้ยพี่น้อง
สามไม้สิบ
โอ้มาเราจะโดนทอนแล้วพี่น้องเอ้ย นี่นี่นี่พี่น้องปลาเตรียมเผาพี่น้องปลานิลอบเกลือ
นั่งในรถข่อยบ่
ปลานิลสอง
เห็นอยู่อัน
สองตัวใหญ่ครับพี่น้องเอ้ย เผามาดิเอามาหาอยู่หากินพี่น้อง
หากินเด้อจ้าบ่ได้หากิน
เพิ่งคุณ ผัดปลาไหลเมื่อคืนนี่
หาได้กินเลย
เครื่องต้ม
ข่อยเนี่ยหาได้กินเลย
ใครก็สนใจก็สั่งได้
นี่เลยครับพี่น้องเอ้ยคุณ <coughs> พี่น้องเอ้ยหวยก็จะออกรถคันนี้พี่น้องเอ้ยติดลมพี่น้อง คุณปลาอุ้มนั่งกอดปอดอยู่คุณ
แนวทางเพื่อเป็นแนวทาง
พี่น้องเอ้ยพูน
ระวังเขาเจ้ามา
ผ่านศาสตร์ฟังเสิร์ต พี่น้องเอ้ยโอ้ เอาคลิปนี้เต็มๆพี่น้อง เต็มๆคลิปเต็มๆ1 นาทีกว่า โอ้ย มือแรงก็สิเก็บแอวอยู่นะพี่น้องเอ้ยเก็บแอวมือแรง
มื้อแลงพักผ่อน
เออ เออ
โอ้หน้าสด
โอเค